สามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์
เอออย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยทีแรกเอ้ยจะหลุด
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปจังหวัดชุมพร ไปตรวจเช็คเครื่องยนต์สามสูบที่เราได้โอฮอนไปกันหน่อย
อ่า
ว่าสภาพเป็นไงบ้างหลังจากการใช้งานไปแล้วสัก เกือบเดือนแล้ว เราจะไปติดตามผลงานกันหน่อย ว่า ปกติดีอยู่หรือเปล่า
น่าจริงใช่
อะไรอ่ะจริงอ่ะ
ไปดูเลยเขาบอกเสียงมันดังอะไรนะ
ไม่ใช่มึงตื่นหรือยังเนี่ย
เสียงมันดัง ตุ๊บ
อืม
อย่างเงี้ย
มันระเบิด
เดี๋ยวไปดูนี่ว่าจะเป็นไง
อ่า
ต่อ
เดี๋ยวไปตรวจเช็คกันไป
อ่าจะดีบ้า ถึงแล้ว น่านกำลังคีบไม้อยู่
อ่าแสดงว่าอาการก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอก
ไม่หนักมากแต่เขาแค่เป็นห่วงไงว่าเอ้ยมีอะไรผิดปกติไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เราถือโอกาสมา
เขาก็กลัวแหละ
มามารีเช็ค
อ่า
งานซ่อมของเรา
ติดตามงานหลังการซ่อม
ใช่นี่กำลังคีบไม้เลยรถสามสามล้อด้วย
อีกนิดนึง แน่นอนเพิ่งเคยเห็นรถเนี่ยว่าเป็นยังไงเนี่ย
เป็นไงอ่ะ อืมเดี๋ยวไปดูกัน
เรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นไงบ้างไหนลองพูดให้ฟัง
ก็แก้ไขไปก่อนเบื้องต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอกาวแห้งก่อนเราทำไอ้รอยรั่ว
แก้ไขอะไร
แก้ไขรอยรั่วให้เขา
อันนี้ เพิ่มเติมลูกค้าช่วยวานหน่อย
เพิ่มเติม อ่าลูกค้าให้ดูให้หน่อยเขาบอกว่า รบกวนหน่อยนะช่างอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เอ้ยเสียไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้
เรามีของมีอะไรเราก็ลองดู
คืองานเราเราไม่ใช่เครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์เรานิ่งกิ๊บเลย
อ่าเปลี่ยนประเก็นคอท่ออะไรเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ไม่เสีย
อันนั้นไม่อันนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วแล้วเหลือไปหา ประเก็นคอท่อตัวใหญ่ให้เขาอีกสักตัวหนึ่งถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีต้องรอสั่งของ
อ่า
ทีเนี้ยเราก็มาแก้ไขเรื่องรอยรั่วปั๊มเดี๋ยวรอกาวแห้งแล้วก็
อ่า
test กันอีกรอบนึงรั่วไม่รั่วค่อยว่ากันใหม่เพราะเราแก้ไขให้เขาเฉย
ได้ โอเค อ่า คือไม่ใช่งานหลัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
งานที่แบบเรา
อ่ะแต่เรามีน้ำใจ
เอาใจลูกค้าหน่อย
น่านั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวไปดู
คบกันยาว
ได้
เรียบร้อย กลับบ้าน
แล้วก็เมื่อคืนเป็นไงเสร็จปันไหน
ประมาณสักสองทุ่ม สองทุ่มได้เรียบร้อย
หาอะไรกินเข้าที่พัก
ใช่
แล้วเดี๋ยววันนี้ไปไหนต่อ
กลับบ้านแล้ว
โอเคเดินทางกลับบ้าน
เดินทาง หาซื้อมะพร้าวกัน
กี่ลูก
สัก สามสิบแปดลูก
โอเคแล้วเดี๋ยวหาแวะเอาระหว่างทางเอา
อืม เดี๋ยวได้รู้เลยว่ากะทิมันจะมันแค่ไหน
หาทับสแกนะ
อ่าอร่อยเปล่าไปดู
โอเคไป แวะดูบรรยากาศก่อนนะ
อืม
ไหนไปดูไปไปดูดิเล่นน้ำเร็วล่ะ
เงาปะล่ะ
มาดิ
อ่า
กระโดดไปไง ไหนไหนมึงไปเอาอะไรมามึงเปิดดูดิไอ้เหี้ยเต็มรถเลย
เชื่อดูได้
แล้วจะไปเอายังไงต่อโอ้โห
บอกแล้ว
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันรถช่างหรืออะไรเนี่ย
อ้าว
กี่ลูกอ่ะ
ห้าสิบ
ที่ไหนเนี่ยเอาที่ไหนมา
นี่เลยตรงแถวๆนี้แหละ
กูบอกกูจอดเยี่ยวแป๊บนึงโอ้โห
ไปถามป้าเขามาให้เขากำลังก้มเก็บมะพร้าวอยู่
เต้นเขาหมดสวนเลยมึง
กำลังต้องจัดหน่อยดีโอ้โหบ้านเราก็กินมะพร้าวเหมือนกัน
โอ้ เอาเรื่อง
เต็มลำมาแหละ
อืม
ไปคุยมาเลยอ่ะว่าลูกเท่าไหร่ครับก็เสร็จก็คุยเสร็จก็ขึ้นรถเลย
อืม อ่าฮะ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเรื่องเยอะอะไรอ่ะ
แน่ อืม
คุยจบจ่ายกลับบ้าน
อืม
เต็มรำอ่ะ
ไปทีเถอะ
อ๋อ
ผม
เดี๋ยวไปดูที่วัวใครนะเดี๋ยวเอาขึ้นรถเลย
วัวใครอีกแล้ว
นู่นนู่นนู่น
มะพร้าวก็เต็มลำแล้วจะไปเอาวัวมาอีก
อ่าแต่ก็ไปซื้อไอ้กระต่ายขูดมะพร้าวอีก
เอาให้พร้อมเลย
อ่า
ทีเดียว
ได้ทีเดียวไปเลย
กลับไปคือเปิดร้านเลย
เปิดร้านได้
ไม่ได้แวะแวะถามอีกว่าลูกเท่าไหร่เนี่ยกำลังสอยเนี่ย
อ่าถามเลยอันนี้เขาตัดหญ้าเขาไม่ได้สอยมะพร้าว
อ๋อ สามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ บึงบัว
เขาก็ขี่ไปเลย
หาปลา
พาย นั่นน่ะพายเรือไปนู่น
มันอาจจะเป็นวิถีชีวิตเขาก็ได้
อืมของคนที่นี่หาปลาไปหล่อเลี้ยงครอบครัว
อืม มันเป็นบึงบัวไง ธรรมชาติสุดยอดเหมือนกันนะเพื่อน
ก็อาจจะไปลงตะข่ายกันในนู้นนู่น
ที่ไหน
เยอะจัดเลยนะถือว่าเยอะนะ
อืม ตรงเนี้ย
อืม แดดอะ
อ๋อ
เพียบเลย
นึกว่าอะไร
มากันหมดอะ เนี่ยเดี๋ยวกู
แล้วถ้าตกลงมาปั้มนะ ไปเลยแหละ กูไม่เรียกใครด้วย อืม ไป
เอออย่างเงี้ยเออเงี้ยทีแรกเอ้ยจะหลุด
ตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด อำเภอ ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เอาเด็ก
นึกไม่ออก
เรา หนาวอ่ะ
ยอด เข้ากรุงเทพป่านนี้ ถึงบ้านป่านไหนเนี่ย
อืม
รถติดกันระนมเลย
อืมเละเลย
เวลาของเขาแหละ
อืม
เวลาเขา เวลารถติด
โอ้โห จบเลย
สองทุ่มมาถึงบ้านหรือเปล่า
เละ
เอาเรื่อง
ทุ่มแล้วจะทุ่มแล้ว
ไปกันต่อ
เอาเด็
โอเคครับ เราได้กลับมาถึงถิ่นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมาดูได้อะไรมาบ้างเนี่ย ดูดิ แทนที่จะได้กลับบ้าน ไม่ได้กลับ มะพร้าว ถ่ายรถอีก
มาเลยใครสนใจมาเลย
นั่น อะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย นั่น เขาซื้อแหลกเหมือนกันเนี่ย นี่
ใจมาได้
ดูนี่ อืม มะพร้าวเต็มรถ อะไรอีกก็ไม่รู้นี่ ไปทำงานมาจริงไหมเนี่ย ดูซื้อมาดิ อะไรก็ไม่รู้ มันไม่เคยไปต่างบ้านต่างเมืองอะอะไรของมึงเนี่ย
อะไร
มึงซื้ออะไรมา
เออน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย